นี้นะคะ เป็นห่วงจริงๆเลยอ่ะเพราะน้องเขาอายุเพียงแค่หกขวบเท่านั้นเอง โอ้โห เด็กหกขวบกับเวทีระดับนี้โอ้โห โอ้โห มาแล้วค่ะ โอ้โห ชื่อน้องอะไรคะ
ค่ะ
ก้านตอง น้องก้านตองอายุเท่าไหร่นะคะ
หกขวบค่ะ
หกขวบ น้องก้านตองวันนี้มากับใครคะ
กับมากับคุณแม่ค่ะ
มากับคุณแม่ โอเค งั้นน้องก้านตองมีอะไรอยากจะบอกกรรมการก่อนปะ อ่ะอ่ะเชิญเลยค่ะ
เชียร์น้องก้านตองด้วยนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล อยากจะอ่ะเอาเอางั้นเนี่ยเดี๋ยวนอกจากจะบอกกรรมการแล้วอยากบอกอะไรกับคนที่ชมอยู่ เพราะว่าตอนนี้เราอะอายุน้อยสุดเลยอะในโครงการนี้ อยากจะบอกอะไรผู้ชมบ้างไหมคะที่ชมอยู่ <laughs> นึกไม่ออก โอเคค่ะ พร้อมนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้กำลังใจน้องก้านตองหกขวบบนเวที พี พี ซี สองพันสิบสอง ปรบมือเลยค่ะ
เกิดมาเป็นสักหน่อยหากมีมันเริ่มจะบ่อยตกมาต้องซื้อที่ไฟความสุขที่จะไปเป็นจริงจะขอเป็นจริง เกิดไปเที่ยว คือเริ่มมาออก หน้าละห้อยแต่ในใจที่จะมาไปเอาไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ต้องบอกต้องระวังตัวแค่ต่างกันใช้ต่างกันใช้ต่างกันใช้อำนาจการคุ้มครองความในการตัดไฟ ก็ต้องรีบจัดให้มันชนะที่ดีสถานไหนตามมาวันให้เด็ดการตอนมากับ รีบจัดให้มันชนะต้องเอาที่ไอยังมัวเกรงใจฟังเลย ไปไปชื่อกันนะ เรียกของหนักของดีของบ้านท่านหนักรวยกันลงหัวเองจัดความมันที่ได้ไม่ต้องเสียหลักใจต้อง และให้ต้องพ่อจะหักพวกเราโลโลกันสบายอย่าปล่อยผ่านต้องจัดหนัก เกิดมาเป็นสักหน่อยหากมีมันเรื่องจะบ่อยตกมาต้องชื่อที่ไฟความสุขที่จะเอาไปเป็นจริงจะขอเป็นจริง ส่งมาไปเที่ยวทำ คือเรื่องมาออกมาก่อนจะพัฒนาละห้อยแต่ในใจที่ยัง ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็วังแล้วก็วัง ก็วังต่างกันใช้ต่างกันใช้ต่างกันใช้อำนาจการคุ้มครองกับความด้วยการตัดไฟ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันสงัดให้ดีสถานให้ตามมันวันไหนถ้าต้องนั่งกับไปเจอดาวยั่ว จัดที่มันสงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจหากเราเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ คนรักคนเดียวของรักของรีคนบ้องไม่ให้ไปไหนรวยระวังหัวอกหัวใจกลัวมันได้ไม่ต้องชนะหัวใจจะหายก็ต้องระวังหัวแล้วไม่ต้องกลัวว่าอกจะหักวงดาวโยโยการสวัสดิ์อย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้หา เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดที่มันสงัดให้ดีสถานให้ตามมันวันไหนเดินทางต้องนั่งกับไปเจอดาวยั่วต้องรีบสกัดที่มันสงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจหากเราเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดที่มันสงัดให้ดีสถานให้ตามมันวันไหนต้องนั่งกับไปเจอดาวยั่วต้องรีบสกัดที่มันสงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจหากเราเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
ที ซี สอง โอ้ น้องก้านตองค่ะ หนูหกขวบจริงหรือเปล่า โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ วันนี้เนี่ยจะมีการเตรียมดอกไม้มาให้กำลังโอ้อันนี้กี่ขวบคะเนี่ย เป็นภาพที่น่ารักสองขวบนะคะ รู้จักเอาดอกไม้มาให้สาวแล้วสองขวบ <laughs> โอเค น้องก้านตอง หกขวบจริงไหมเนี่ยทำไมเก่งจัง
จริงค่ะ
จริงค่ะ น้องก้านตองเรียนอยู่ที่ไหนคะ
โรงเรียนศิลป์หมิงห้องอัจฉริยะค่ะ
อืม มันดูเป็นแบบ ห้องอัจฉริยะ คือพิธีกรอึ้งเล็กน้อย โอเคค่ะ น้องก้านตองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ดีๆจากกรรมการกันนะคะ เดี๋ยวให้กรรมการคอมเมนต์เนาะ เราจะได้แบบไปปรับปรุงพัฒนาให้เก่งกว่านี้อีก โอเคนะคะ ค่ะ เชิญท่านกรรมการค่ะ
ครับเห็นตัวน้อยๆนะมองรอบๆไปเนี่ย มีมาหลายท่านเด็กอายุขนาดนี้นะครับแต่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยต้องขอชื่นชมหนูกล้าแสดงออก นะฮะหนูกล้าแสดงออก แล้วก็อายุขนาดนี้ สามารถนะทั้งร้องทั้งเต้นแสดง action ได้ acting ได้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะต้องบอกว่าอันดับแรกเนี่ย คือหนูกล้านะกล้าแสดงออกเป็นทุน อย่างที่สอง ถือว่าหนูมีพรสวรรค์ นะหนูมีพรสวรรค์เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยแสดงท่าทางด้วยและร้องด้วยเนี่ย หาได้ไม่ง่ายนักนะครับเพราะนั้นท่านผู้ปกครองนะฮะท่านสนับสนุนลูกดีแล้วละครับผมขอชื่นชมนะแล้วก็พัฒนาต่อๆไปนะถ้าวันนี้มีเด็กอายุขนาดนี้มาประกวดคิดว่า หนูน่าจะได้แน่นอนนะเดี๋ยวจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวฟังคณะกรรมการนะคะ อย่าใจเสียนะคะ
<laughs> ค่ะเอาละค่ะแล้วก็สำหรับคอมเมนต์ดีๆจากคณะกรรมการนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะมาถึงตอนนี้ไปดูคะแนนกันเลย เขียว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  ยินดีด้วยนะคะและนี่ก็คือผู้เข้ารอบเป็นคนสุดท้ายของวันนี้นะคะคนที่ห้าค่ะยินดีด้วยนะคะ ค่ะโอเคค่ะขอบคุณน้องก้านตองนะคะ ลงได้ไหมคะมาทางนี้ โอ้โหไม่น่าเชื่อ หกขวบเท่านั้นเอง เรารู้สึกว่าอยากจะ ดูข้างในว่าหกขวบจริงไหมเนี่ยทำไมเก่งจังเลยและสำหรับพิษณุโลก Paradise Contest นะคะ พี พี ซี สองพันสิบสอง นะคะกับการออดิชั่นรอบที่สองค่ะหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีเต็มอิ่มนะคะกับความสุขและก็ความบันเทิงรวมถึงทักษะดีๆนะคะที่น้องๆทั่วภาคเหนือได้นำมาแสดงบนเวทีแห่งนี้ค่ะและอย่าลืมนะคะการออดิชั่นรอบสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนค่ะบ่ายโมงตรงนะคะมาเจอกันอีกครั้งนะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลกค่ะวันนี้ขอขอบคุณกรรมการของเรานะคะพันจ่าอากาศเอกนพดลใจอารีนายกสภานักหนังสือพิมพ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทยและนายกสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดพิษณุโลกนะคะ และขอขอบคุณคุณฐานกุจิรมาการผู้บริหารค่ายเพลง The Big Step ค่ะขอขอบคุณอาจารย์นิพารัตน์กาญจนาโชติผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขอขอบคุณนะคะคุณสาวิตรีบุญนาจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะและขอขอบคุณอาจารย์ปัญญาพักบุญมีนะคะครูเพลงเมืองพิจิตรค่ะขอบพระคุณมากนะคะและสำหรับการออดิชั่นในวันนี้นะคะก็จบลงอย่างสวยงามแล้วนะคะมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับฟ้าแล้วก็ทีมงานรวมถึงนะคะผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆและความสามารถเจ๋งๆเด็ดๆบนเวทีแห่งนี้ พี พี ซี สองพันสิบสอง ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะและอย่ามาลืมเอ่ออย่าลืมนะคะมาร่วมชมและให้กำลังใจว่าวันที่ สามสิบ เมษายนใครที่จะเป็นผู้คว้าเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทวันนี้นะคะดิฉันวริวรรณชัยวัชรนนท์ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ